วันนี้ครูนาจะมาพาฝึกนะคะ โยคะสำหรับฝึกทุกวันนะคะ เพื่อระบบขับถ่ายที่ดีเลิกท้องผูกแล้วก็ผิวสวยสุขภาพดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เราวางมือวางเข่านะคะ ในท่า all four position นะคะ จัดตำแหน่งเนาะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่นะคะ เข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลย นิ้วมือกลางกว้างนะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางชี้ตรงไปด้านหน้าเลยค่ะ ในท่าเริ่มต้นนะคะ ให้เรากระชับหน้าท้องไว้ก่อนค่ะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะ เราจะยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงค่ะ ค่อยๆยืดออกไปด้านหน้า ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบเข้ามาค่ะ เขม่าท้อง โก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกตามมองสะดือ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลง ยืดออกไปด้านหน้า ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบเข้ามา เขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักค่ะ มือผลักพื้นออกไปยกสะบักขึ้นสูงสูง หายใจเข้าหย่อนท้องลงหลังแอนแอนเงยหน้าขึ้นนะคะ เข่าโพส หายใจออกม้วนก้นเข้ามาหลังโก่งๆนะคะ แคทโพส หายใจเข้ายืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกยืดลำตัวด้านหลัง ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ ท่านี้นะคะช่วยเพิ่มนะคะกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ แล้วก็การ อวัยวะในการย่อยนะคะ ช่วยบรรเทาท้องผูกได้นะคะ เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่ใบหน้าด้วยนะ โอเค กลับมาตรงกลางนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะ ลดหน้าท้องวางลงไปเลย วางหน้าท้องลง วางนะ แขน แขนนะคะ วางข้างลำตัวแบบนี้เลย ประสานมือกันด้านหลังนะ หายใจเข้าค่ะ เราจะยกอกขึ้น ดึงข้อมือไปด้านหลังนะคะ ยกอกขึ้นนะคะ เปิดไหล่ไปด้านหลังบีบสะบักเข้าหากัน หายใจออกยกขาสองข้างขึ้นมา ลอยขึ้นมาจากพื้นเลย ยกขึ้นมาสูงเท่าที่ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะคะ ให้ลอยจากพื้นก็เพียงพอนะ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆ ท่านี้นะคะ ได้ยืดเหยียดกระดูกสันหลังนะคะ ได้ยืดกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้านะ มีแรงกดทับไปที่หน้าท้องนะคะ นวดอวัยวะในช่องท้องนะคะ ช่วยเรื่อง ระบบการย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ถ้าใครยกแบบนี้ไม่ไหวนะคะ สามารถเอามือวางแบบนี้เป็นท่าคอบราแทนได้นะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้เลย เอาเป็นโลคอบบ้า <laughs> จะได้จะได้กระตุ้นหน้าท้องมากกว่านะ เพราะว่ามีแรงกดไปที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ หรือใครจะยกขึ้นสูงก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็ได้ยืดหน้าท้องนะคะ อวัยวะในช่องท้องนะ ก็ได้รับการกระตุ้นเช่นเดียวกัน โอเค เอานิ้วโป้งเท้าแตะกันนะคะ แล้วถอยสะโพกไป นั่งทับบนส้นเท้าเลย ท่านี้ช่วยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของระบบย่อยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นมานะคะ เราจะนั่งนั่งลงไปนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้า สองข้างเลย หมุนขา แขว่งขาก่อน คลายนิดนึงนะคะ ขาห่างกันนะคะ เท่าช่วงสะโพกได้ หรือใครจะเอาเท้าเข้ามาชิดกัน แล้วเอานิ้วโป้งเท้าแตะกันก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดค่ะ อ่ะ แล้ว ก้มตัวไปด้านหน้า เดินสะโพกไปด้านหลังนิดนึง แล้วยกหลังขึ้นมาใหม่ ให้น้ำหนักอยู่ที่กระดูกก้นทั้งสองข้าง เราเรียกว่าซิทโบนหรือกระดูกรองนั่งนะ หายใจเข้าค่ะ ยกสองแขนขึ้นนะคะ สูงๆเลย ยืดข้างลำตัวออกยาวๆ หายใจออกค่ะ พับตัวไปด้านหน้า ในขณะที่พับตัวไปยืดแนวหลังไว้ตลอด สังเกตหลังคุณอาจะเป็นแนวราบนะ หลังไม่งอแบบนี้นะน้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งแล้วพับตัวไปด้านหน้าจากข้อพับสะโพกตรงนี้ หลังราบไว้ตรงนี้ ราบไว้ค่อยๆ พับลงมาเอาหน้าท้องมาติดหน้าขางอเข่าขึ้นมาได้ หน้าท้องขึ้นมาติดหน้าขางอเข่าได้แล้วมือเดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราไปถึง ค่อยๆลงมาเท่าที่ได้เลยนะคะ ผ่อนคลายสบายๆตรงนี้นะคะ ใครหน้าผากวางหน้าแข้งได้วางวางไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราก็ยกไปแบบนี้ได้ หรือใครจะนำบล็อกนะคะ มาบล็อกหน้าผากก็ได้เหมือนกันนะ แบบนี้ก็ได้ หายใจเข้าออกลึกยาว ท่านี้นะคะ มีการนะ เห็นไหมว่ามันมีการนวด มีแรงกดนวดเข้าไปในช่องท้องของเรานะคะ ก็จะได้กระตุ้นนะคะ อวัยวะในช่องท้อง อวัยวะที่เกี่ยวกับการย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ รับรู้ถึงนะมีแรงกดนวดเข้าไปในช่องท้องของเรา หมายถึงว่าหน้าท้องเราจะต้องแนบหน้าขานะเราถึงจะรู้สึกได้นะคะถ้าใครทำแบบนี้จะไม่ได้รับแรงกดนวดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหน้าท้องไม่ได้แนบหน้าขาเนาะเพราะฉะนั้นให้เราเอาหน้าท้องมาติดหน้าขาไว้งอเข่าขึ้นมาได้นะคะท่านี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องขาตรงขาตึงแบบนี้นะงอเข่าได้ค่ะ พอยต์สำคัญคือหน้าท้องติดหน้าขาจะได้ประโยชน์มากกว่านะ โอเคค่อยๆเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าหายใจออกค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาคลายออกจากท่านะคะผ่อนคลาย หมุนขานิดนึง งอขาซ้ายเข้ามา ชันเข่าไว้นะคะเท้าซ้ายอยู่ข้างๆเข่าขวาเลย มือซ้ายวางไว้ที่พื้นด้านหลังสะโพกหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นยืดหลังยืดอกไว้นะ หายใจออกบิดตัวมาทางซ้ายค่ะลดศอกลงเอาศอกขัดเข่า ศอกขัดเข่าแล้วหายใจเข้าที่นึงยืดหลังหายใจออกเอาศอกดันเข่าแล้วส่งแรงบิดไปทางซ้ายนะคะเอาเอวออกมานะเปิดสะดือมาทางซ้ายเปิดอกเปิดไหล่นะคะตามมองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง พยายามเอาไหล่ขวามาด้านหน้านะถ้าใครไหล่ไม่ยอมมาให้ใช้วิธีโอบแบบนี้แทนนะคะ เลือกเอานะคะท่าที่เราทำได้ขาขวาให้แอคทีฟกระดกข้อเท้านิ้วเท้าชี้ขึ้นไปด้านบน ท่านี้นะคะได้ นะ ยืดมีการบิดมีการทวิสนะคะนวดอวัยวะในช่องท้องนะ นวดอวัยวะในช่องท้องกระตุ้นการทำงานของลำไส้นะคะ บรรเทาอาการท้อง หายใจเข้าหันกลับมาด้านหน้า หายใจออกค่ะค่อยๆคลายออกจากท่าเหยียดขาซ้ายออกไปผ่อนคลายหมุนขา ชันเข่าขวาเปลี่ยนข้างนะคะเท้าขวาอยู่ข้างๆเข่าเนาะมือขวาวางที่พื้นด้านหลังสะโพกยกแขนซ้ายขึ้นยืดอกยืดหลังขึ้นหายใจเข้าหายใจออกบิดตัวไปทางขวาลดศอกลงขัดเข่า อ่าเลือกเอาว่าจะขัดเข่าแบบนี้หรือจะโอบแบบนี้ได้นะคะถ้าขัดแล้วพยายามผลักไหล่ซ้ายมาด้านหน้านะให้มาอยู่ด้านหน้าถ้าไหล่ซ้ายมันไม่ยอมมามันเฉียงอยู่แบบนี้เนาะ ให้ใช้วิธีโอบแทนแล้ว บิดนะคะ จะง่ายกว่านะถ้าใครขัดได้พยายามเอาไหล่ซ้ายมาด้านหน้าด้วยหายใจเข้ายืดหลังขึ้นหายใจออกค่ะส่งแรงบิดไป ไปทางขวาตามมองข้ามไหล่ขวาไปเลยนะคะ การบิดนะคะก็จะช่วยนะคะ ขับสารพิษนะคะที่เราเรียกว่าดีท็อกซ์เนาะ แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแข็งแรงด้วยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าหันกลับมาด้านหน้า หายใจออกค่ะค่อยๆคลายออกจากท่านะคะ ผ่อนคลายเหยียดขา โอเค เราจะนอนหงายลงไปนะคะ นอนหงายลงไปเลย เหยียดขาออกไปก่อนสองข้างนะคะ สบายๆนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรางอเข่าขวาเข้ามา งอเข่าขวาเข้ามาก่อน ประสานมือนะคะ ไว้ที่ด้านหลังต้นขาได้นะคะ ถ้าใครไม่มีปัญหาข้อเข่านะ ให้เราประสานไว้ที่หน้าแข้งแบบนี้เลยเนาะ ขาซ้ายนะคะ แอคทีฟนิดนึง อ่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ กอดเข่านะ ส่งแรงกดเข่าเข้ามาที่ที่ท้องเลยนะคะ กดเข่าเข้ามาหาอกข้างขวาหรือท้องด้านขวานะ ทุกลมหายใจออกค่ะ กดลงมามากยิ่งขึ้น หายใจเข้าหายใจออกค่ะ กดลงมานะท่านี้นะคะ การที่เรากดเข่าเข้ามานะ มันจะเป็นการส่งนะแรงกดนวดเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ขาขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า ascending colon เนาะ อยู่ข้างขวานะคะ กดนวดเข้าไปนะ จะได้กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเอง เวลาที่เรากดลงมาแล้วนะคะ หัวไหล่พยายามกดลงด้วยนะ หัวไหล่ไม่ยกตามมานะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายสบายเพิ่มแรงกดนวดไปที่ลำไส้ใหญ่ขาขึ้นนะคะ ที่อยู่ด้านขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเค คลายออกมานิดหนึ่ง จากนั้นนะ เราจะยกเข่าซ้ายขึ้นมาด้วยนะคะ กอดเข่าสองข้างเลย อ่า เหมือนเดิมนะ จะเอาไว้ใต้เข่าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอามือประสานหน้าแข้งแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกอดเข่าเข้ามา ส่งแรงกดเข้าไปที่ช่องท้องของเรา อ่า ท่านี้นะคะ จะนวดกดลงไปที่ลำไส้ใหญ่ส่วนขวางนะคะ เขาเรียกว่า transverse transverse colon เนาะ อ่า ลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นขาขึ้น แล้วก็แนวขวาง แล้วก็ขาลงแบบนี้เนาะ ถ้าเราเกาะสองข้างนี้จะนวดแนวขวางนะคะ ลำไส้ใหญ่ส่วนส่วนขวางนะคะ ค่อยๆไล่เขานะ ไล่จากข้างซ้ายขึ้นมา ส่วนส่วนกลางตรงกลางเส้นขวาง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนวดข้างซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะลงไปที่ลำไส้ตรงได้ง่ายขึ้นนะ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆตรงนี้ ท่านี้ก็ นะอย่างที่คุณอาบอกก็จะส่งแรงกดนวดไปที่ช่องท้องนะคะช่วยขับแก๊สในช่องท้องด้วยบางคนอาจจะเรอออกมาบางคนอาจจะผายลมออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกตินะ ช่วย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าท่ากอดเข่าขับลมเนาะ โอเคพอเรา นวดแนวขวางแล้วต่อไปเราก็จะนวดข้างซ้ายนะคะเราจะเหยียดขาขวาออกไป เหยียดขาขวาไปคราวนี้ก็จะนวดข้างซ้ายนะเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนขาลง หายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าเข้ามา ส่งแรงกดไปที่ช่องท้องด้านซ้ายนะคะไปที่ตำแหน่งของลำไส้ใหญ่ขาลง เรียกว่า descending colon เนอะ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัย หายใจเข้าหายใจออก กดเข้ามา รู้สึกถึงแรงกดเข้าไปที่นะช่องท้องด้านซ้ายตำแหน่งของลำไส้ใหญ่ส่วนขาลง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเคค่อยๆคลายนะคะคลายขาซ้ายออกไปอ่ะเหยียดขาแกว่งขานิดนึงก่อน แล้วชันขาเข้ามาใหม่สองข้างเลย อ่ะ ท่าพระเอกท่าที่สอนแทบจะทุกคลิปนะ Bridge Pose เนาะ ข้อเท้าเข่าตรงกันนะนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเลยผ่อนคลายหลังคลายสบายสบายสบาย หายใจเข้าลึก หายใจออกกดหลังล่างติดพื้นแล้วยกก้นกบขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นแล้วยกหลังกลางหลังบนยกอกขึ้น ค้างไว้ ใครจะเคลื่อนไหวเป็นไดนามิกก็ได้หรือจะค้างไว้เลยก็ได้นะ อันนี้ก็กระตุ้นระบบย่อยนะ นะคะกระตุ้นอวัยวะในช่องท้องนะคะ นอกจาก นี้แล้วก็ยังเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่ใบหน้านะทำให้ใบหน้ามีเลือดฝาดด้วยนะ หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคเท่าที่ไหวนะคะใครจะค้างไว้นานกว่านี้ก็ได้นะคะค่อยๆวางหลังบน หลังกลางแล้ววางสะโพกลงทำซ้ำได้นะคะเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะไปท่าสุดท้ายนะคะท่าพักของเรานั่นเองชวาสนะนะ อ่าโอเค ค่อยๆขยับศีรษะไปซ้ายไปขวา แล้วกลับมาตรงกลางนะ ปิดเปลือกตาลงนะคะผ่อนคลายสบายๆกางขาออกนะคะเปิดปลายเท้าออกได้เลย สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะว่าหลังจากที่เราฝึกเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกแตกต่างจากก่อนฝึกอย่างไร มีร่างกายส่วนไหนที่ยังรู้สึกว่าตึงเกร็งอยู่ไหม ให้เราส่งจิตไปนะคะ ค่อยๆผ่อนคลายเขาออกไปทีละส่วนจนทั่วเลย เมื่อร่างกายผ่อนคลายดีแล้วนะคะ นำความรับรู้มาที่ลมหายใจ สำรวจลมหายใจของเรานะคะ ว่าลมหายใจของเราเป็นยังไง มันสั้นหรือมันยาว เมื่อเรารู้ตัวนะคะ ลองดึงลมหายใจนะคะ ให้ยาวขึ้นอีกนิดนึง ไม่ต้องฝืนนะคะ เป็นไปอย่างธรรมชาติสบายๆ ไม่ต้องไปกดดันเขามากจนเกินไป ท่านี้ก็จะช่วยปรับสมดุลของร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ ให้เราได้ซึมซับประโยชน์ของท่าที่เราฝึกมาทั้งหมด ช่วยลดความตึงเครียดทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งการคลายความเครียดนี้ก็จะส่งผลดีต่อทุกๆระบบในร่างกายนะคะ รวมถึงระบบขับถ่ายระบบการย่อยอาหารด้วยนะ เพื่อนๆสามารถค้างอยู่ในท่าชวาสนะนะคะ ได้นานเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเพียงพอแล้วนะคะ เวลาจะออกจากท่านะ ให้เราค่อยๆดึงพลังงานกลับเข้าสู่ร่างกายนะคะ ด้วยการขยับปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้า รวบเท้าเข้ามาชิดกัน ประสานนิ้วมือนะคะ แล้ววาดแขนไปเหนือศีรษะค่ะ ผลักฝ่ามือขึ้นไปนะ หายใจเข้าผลักฝ่ามือขึ้น กดปลายเท้าลง หายใจออกคลาย อีกครั้งหนึ่งค่ะ หงายฝ่ามือผลักขึ้นไป คราวนี้กระดกข้อเท้าเข้ามา รู้สึกตึงที่น่อง หายใจออกคลาย ชันเข่าขึ้นมาสองข้างนะ ตะแคงตัวไปทางขวา ศีรษะหนุนแขนด้านล่างไว้ แขนซ้ายนะคะ ประคองไว้ที่พื้นด้านหน้าได้เลย หายใจเข้าออกสบายๆ สองสามรอบ ถ้ารู้สึกว่าพร้อมแล้วนะคะ ก็ค่อยๆประคองตัวกลับขึ้นมานั่งช้าๆ ตายังหลับไว้ก่อน นั่งค่อยขาสบายๆ แล้วสำรวจความรู้สึกของตัวเองดูนะคะ ว่ารู้สึกมึนเวียนศีรษะหรือเปล่านะ นั่งพักนิ่งๆนะคะ ให้รู้สึกสบายดี บางคนอาจจะรู้สึกมึนเวียนศีรษะได้นะคะ เพราะว่าเรานอนอยู่ใช่ไหมคะ นอนอยู่นานแล้วอยู่ดีลุกขึ้นมาเนาะ ระบบไหลเวียนเลือดเขาอาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ ถ้ารู้สึกสบายดีแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆวาดแขนนะคะ ไปทางด้านข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ ประกบฝ่ามือสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ค่อยๆโน้มหน้าผากลงมานะคะ นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฝึกด้วยกันนะคะ มาแชร์พลังงานดีๆร่วมกัน นำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาดนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ